ถึงงานคอนเสิร์ต แปดสิบสี่ ปีนี้เลยค่ะแม่
วันนี้แม่ดีใจมากเลย แม่ไม่รู้ว่าเป็นคอนเสิร์ตลูกทุ่งไทยนะ แปดสิบสี่ ปี มีคนติดต่อแม่ไป แม่บอกว่าลูกทุ่งไทย สี่สิบแปด ปี โอ้โห นาน ครึ่งคนแล้ว แม่ก็ดีใจ แล้วก็ถามว่ามีนักร้องเยอะมาเป็นร้อย เขาพูดอย่างนี้ โอ้โห เราจะเจอใครบ้างเนี่ยวันนี้ วันนี้ต้อง ต้อง ต้อง ต้องเจอใครสักคนไหม พอแม่เข้าไปเจอ โอ้โห แม่น้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงหมดเลย เพราะไม่ได้เจอเขาอะเป็นสิบยี่สิบปีแล้วก็มีนะ แม่ดีใจมากที่ได้มาเจอพวกเขา
มันคือวัน
ถึงขั้นน้ำถึงขั้นมีน้ำตาเลยค่ะคุณแม่ อันนี้เป็นความรู้สึกที่เราแบบดีใจที่ได้เจอทุกคน หรือมีความรู้สึกตื้นตันใจยังไงอะ
ตื้นตันใจได้เจอเขาอะ บางเคยเราร่วมงานด้วยกันก็มีนะ บางคนก็เคยไปเยี่ยมที่บ้านแม่ตอนเขาสาวๆตอนเขาดังๆอะ ตอนนี้เขาแก่เขาก็มีธุรกิจทำอะไรกันมา แล้วเราก็ไม่เคยเจอกันเลย เจอเป็นบางคนเท่านั้นที่เขาไปเยี่ยมแม่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้พอวันนี้มาเจอบ้างไม่เจอบ้างบางทีแม่จำหน้าไม่ได้ ที่ยกมือไหว้ใครล่ะ เห็นแล้วโฮเลย เราดีใจนะ เราไม่ใช่มารยาหรือจริตอะไร
มัน น้ำตาแห่งความคิดถึง
ใช่แต่ความคิดถึงห่วงใยไง แล้วเมื่อกี้นักร้องอีกคนเมื่อก่อนจะตายทีแล้วเขากินเหล้าแม่บอกขอบิณฑบาตนะ อย่าให้แม่เห็นอย่างนี้เขาก็เลิกตั้งนั้นเขาก็เลยเป็นนักร้องอยู่ได้ทุกวันนี้ กินเหล้าจนจะตายแล้วอ่ะ
ค่ะ
นั่นน่ะ
เหมือนวันนี้แม่ได้กลับมาแบบเจอคนที่อยู่ในความรู้สึกเดียวกัน
ใช่
ความรักในสิ่งเดียวกันใช่ไหมคะคือเพลง
ใช่ แต่แม่มีความจริงใจนะ แม่รักศิลปินทุกคน จะเป็นจะเป็นรุ่นพี่
ค่ะ
รุ่นพี่เราก็เคารพเขานะว่าเขาผ่านงานมาก่อน เขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน แต่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน แม่ก็ยังรัก ยังเป็นคนเดิมอยู่ แม่ยังเป็นคนเดิมอยู่ ให้ดังให้มีเงินล้นฟ้าตายอะไรไปไม่ได้สักอย่าง
อืม
ได้ความดีความซื่อสัตย์กตัญญูเท่านั้นเอง
ความเป็นครอบครัวของวงการลูกทุ่ง แม่ลองอธิบายหน่อยค่ะว่า มันอบอุ่นยังไงบ้างครับ
มันอบอุ่นเพราะหากว่าเราได้เจอกัน แล้วก็เอาชีวิตแลกเปลี่ยนกัน เอออยู่สบายไหม เองทำอะไรตรงนี้ก็ถามกันเรื่องอนาคตว่าจะเป็นไงเก็บตังค์ไว้นะ อย่าใช้ฟุ่มเฟือยนะ พอแม้พอดังขึ้นปุ๊บ โอ้โห ซื้อไอ้นู่น ซื้อไอ้นี่ ตอนนี้พอเกิดดวงมันตกไปปุ๊บ บ้านก็ผ่อน รถก็ผ่อน หมดแล้วต้องเป็นหนี้ขายได้อะไร ของแม่จะไม่ทำแบบนั้น
อืม คือมันเหมือนญาติกันที่คอยมาพูดคุยกัน มาเตือนกัน
ใช่
มาอยู่ด้วยกัน
เป็นห่วงเป็นใย
เป็นห่วงเป็นใยแล้วแม่ก็จะคอยบอกอยู่เรื่อย จากฉันไม่มีอะไรเลย ฉันมามีตะกร้าหวายมาตัวนึง รองเท้าแตะมาคู่นึง แล้วเสื้อมาสามตัว
อืม
แต่ทำไมฉันมาสร้างฐานะได้ เพราะฉันเตรียมตัวอยู่เลยว่าพ่อแม่ฉันยากจน อยู่กับเรือนแพอยู่กับน้ำ
อืม
ไม่มีที่สักกระแบะมืออย่างเงี้ย
มันเห็นภาพตรงนั้นใช่ไหมครับ?
ใช่ภาพหลังของแม่ เพราะแม่มีหนังสือชีวประวัติแม่เขียนไว้ก่อนตาย และตอนนี้ที่พิพิธภัณฑ์แม่ก็ปั้นหุ่นของแม่ไว้เรียบร้อยแล้ว มีหุ่นมีจิตวิญญาณมีเส้นผม แล้วคำพูดของแม่ก็อัดไว้เลย
อืม
ถ้าใครไปเยี่ยมพิพิธภัณฑ์ตอนแม่สิ้นลมหายใจกดปุ่มแล้วจะมีเสียงเพลงขึ้นแล้วแม่จะพูดถึง
อันนี้คือคุณแม่เตรียม เขาเรียกอะไรไว้ให้คนรุ่นหลังได้แบบ
เตรียมทำไว้เรียบร้อยมาแล้วทำมาห้าปีแล้ว สร้างพิพิธภัณฑ์
อืม ทำ ทำไมเราถึงเลือกที่จะสร้าง
ตัดสินใจที่จะสร้างไว้ค่ะคุณแม่
ตัดสินใจ เพื่อถ่ายทอดให้กับลูกหลานเหลนที่จะเป็นศิลปินในวันข้างหน้า จะได้รู้ว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาได้แค่ไหน แล้วลำบากแค่ไหนก็จะมีวันนี้
อืม ใน
จะได้ จะอาพูดเลยลูก
ค่ะ ในภาพของตอนนี้ คือวงการลูกทุ่งมันเปลี่ยนแปลงจาก
มันเปลี่ยนแปลง
จากยุคของคุณแม่ยังไงบ้างคะ?
ใช่ใช่แต่รุ่นของแม่เนี่ย แต่แต่ตัวพูดถึงตัวแม่นะ พวกเขาเขาอาจจะมีบริษัทมีอะไรเขาอาจจะทำอะไรก็ได้ เพราะต้องตามใจบริษัท แต่แม่เมื่อก่อนนี่แม่สร้างด้วยฐานะของแม่เองไงใครอยากจะอัดแล้วเราก็ไปอัดเพลงเขาเรียกเพลงละร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ห้าสิบบาทสามสิบบาท บางทีก็ร้องฟรี
ครับ
เราอยากให้มีผลงานทางนี้ออกตลาดเนี่ย
อืม
อ่า อย่างเงี้ย
ในความขลังของบทเพลงยังอยู่เหมือนเดิมไหมคะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทุกวันนี้ถ้าวันไหนถ้าแม่ได้ออกทีวีหรือพวกลูกๆอะไรออกสื่อเขาจะโทรศัพท์หาแม่ไม่ขาดสายหรือสามเครื่องติดรับไม่ทันเลย
โอ้
เดี๋ยวอันนู้นเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเบอร์บ้านวิ่งรับกันไม่ตายเลยดูดูข่าวแม่แม่ดูหรือเปล่าอะไรเขาก็ส่งมาให้แม่ดู
ก็คือยังอบอุ่นเหมือนเดิม
ใช่ยังอบอุ่นเหมือนเดิมเพราะว่าพี่น้องทั่วทุกประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเราไปมาแล้วไง
อ๋อ
เราไปมาทั่วแล้ว
ครับ
นะแต่ตอนนี้พวกรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณตาคุณยายเนี่ยบางคนเขามีอยู่ใกล้ๆเท่ากับแม่เนี่ยเขาก็เห็นเขาก็อยากเห็น แล้วลูกๆเขาก็ส่งไลน์มาให้แม่ดู
ครับ
อืม
แม่ก็ปลื้มใจแล้วดีใจบางทีดูได้แล้วแม่ก็นั่งร้องไห้กับกับจอทีวีของแม่
ครับ
แม่ดีใจไง
ครับ
จ้ะ
สิ่งที่คุณแม่สร้างไว้อะค่ะ แน่นอนไว้ให้คนรุ่นหลังเนาะ ได้มาได้มาดู
ใช่
ได้มาแบบเอาไปเรียนรู้อะไรอา
ได้มาศึกษาว่า
ได้มาศึกษาได้เรียนรู้
ว่ารางวัลอะไรที่แม่ได้มาได้ได้มาเสียเงินหรือเปล่า ต้องทุ่มเทตรงเงินตรงนี้เพราะว่าต้องเอารางวัลมาหรือเปล่าแม่ไม่มี ของแม่บริสุทธิ์ผุดผ่อง
ค่ะ
ได้ด้วยความที่เราตั้งใจทำกุศลจริงๆและ
อืม
ค่ะ
แม่ทำกุศลมาตั้งแต่อายุสิบสี่ปีจนกระทั่งถึงแปดสิบห้าปีกับหกเดือน
อืม สิ่งที่แม่อยากจะบอกกับคนรุ่นหลังนอกจากสิ่งที่แม่ทำไว้อะค่ะคืออะไรเหรอครับคุณแม่?
จ้ะ ขอให้เป็นนักร้องที่ติดดินอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าอาชีพอะไรใดๆทั้งสิ้น ถ้าหากเราไปหวังตรงนั้นมากเกินไป แล้วเราจะไม่ได้อะไร ท้อได้แต่เราอย่าถอย ก้าวไปข้างหน้า ที่เรารออยู่ข้างหน้า ถ้าหากเราท้อแล้วเราถอยแล้วจะได้ไหมของที่เรารออยู่ข้างหน้า มันไม่ได้ มีเงินมีทองมีทุกสิ่งทุกอย่างตายไปเอาไปไม่ได้ ความซื่อสัตย์กตัญญูต่อผู้มีพระคุณอันนี้อย่าไปลืม
ครับ
อืม คือสิ่งที่แม่อยากฝากเตือนไว้
ที่ที่แม่อยู่ทุกวันเนี่ยแม่ติดอยู่ตลอด ผู้ที่มีบุญคุณอย่าลืม ครูบาอาจารย์พ่อแม่ พ่อแม่คือหัวใจข้างซ้ายของเรานะ ครูคือแม่คนที่สอง
อืม
สื่อมวลชน
ครับ
ห้างร้านบริษัท
ครับ
ความ
อย่าลืมเขา
ความกตัญญูสำคัญ
ใช่ความกตัญญูซื่อสัตย์ต่อเขาผู้มีพระคุณที่พาเราก้าวบันไดขั้นแรกขึ้นไป ถ้าเราไม่มีผู้มีพระคุณนำทางเราก้าวบันไดขั้นแรกเราจะเจอตรงนั้นไหมไม่เจอ
ค่ะ
แต่เมื่อดังแล้วอย่าลืมตัวต้องเป็นคนติดดินอยู่ตลอดเวลาทรัพย์สินสมบัติให้มีมากมายแค่ไหนตายเอาไปไม่ได้สักอย่าง
ครับ
ค่ะ
มีความซื่อสัตย์กตัญญูผู้มีพระคุณเท่านั้นจะติดตัวเราไปชาตินี้และชาติหน้า แม่จะพูดอย่างนี้ไปตลอดจนกว่าแม่จะสิ้นลมหายใจลูกๆดูไปอะไรก็แล้วกัน
อื
คร
จ้ะ
สิ่งที่คุณแม่ภูมิใจที่สุดอะค่ะในความเป็นตัวเองในความเป็น
จ้ะ
อยู่วงการเนี้ยค่ะคุณแม่คุณแม่แบบรู้สึกว่าสิ่งไหนที่แบบสูงสุดที่สุดแล้วของของคุณแม่อะไรเงี้ยค่ะ
สูงสุดที่สุดที่แม่มาได้ศิลปินแห่งชาตินะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่ได้หกพันจนกระทั่งถึงสองหมื่นห้าแม่ไม่ได้นำเงินตรงนั้นมาใช้เป็นการส่วนตัวเลย
อ๋อ
แม่ตั้งเป็นกองทุนบำเพ็ญประโยชน์เพื่อการกุศล
ค่ะ
ช่วยเหลือคนที่ยากไร้ลำบากลำบนและแม่ทำมาแล้วสิ่งที่ใดที่ยังไม่แม่ทำถ้าแม่ทำไปแล้วจะไม่ทำซ้ำจะทำอย่างที่ยังไม่ได้ทำเงินตรงนี้ไม่เคยมาใช้เลย แล้วในเงินมันน้อยไม่ได้ตั้งแต่หกพันใช่ไหมแล้วเจอทั้งถึงสองหมื่นห้าแม่ก็เลยไปทำหนังสือชีวประวัติของแม่เล่มหนึ่ง
อืม ค่ะ
กว่าจะมาเป็นผ่องศรีวรนุชและจากวันนั้นถึงวันนี้ประสบความสำเร็จและเอาเข้าไปใส่ในนั้นด้วยมันจะได้ได้เงินเข้าไปในกองทุนมากๆแล้วปีนึงแม่จะทำบุญใหญ่ค่ะ
อ๋อ คือแม่เป็นผู้รับแล้ว แม่ก็ยังเป็นผู้ให้ต่อ ๆไปหลาย
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะแม่ไม่มีลูกตัวคนเดียว
ๆทอด อืม
เรายอมเสียสละตรงนี้เราตายอะไรไปไม่ได้
ค่ะ และสิ่งไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากจะทำผลงานอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อย ๆ จนกว่าจะแบบชีวิตจะหาไม่
จนกว่าจะหาไม่ร้องไม่ไหวแล้ว
อืม
ใครมีอะไรบอกแม่แม่ไป
อืม
อืม
ยินดีที่ไปช่วยเรื่องเงินค่าตัวไม่ต้องพูด
ค่ะ อืม สิ่งไหนคะที่เรา เป็นพลังกายของเรา พลังใจของเราที่อยาก
ใช่
เราอยากจะทำคะคุณแม่
อยากจะทำอะไรก็ตอนนี้ก็อุทิศตนอย่างเดียวไง
อืม
งานบุญงานกุศลบอกมาแม่ไป
อืมอันนี้คือความสุขของคุณแม่เลย
อ๋อ
ความสุขความสุขแล้วได้ไปเจอประชาชนแฟนเพลงคุณพ่อคุณแม่ที่เขาเป็นแฟนเพลงแม่แม่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ของลูกๆต้องเป็นแฟนเพลงแม่
ใช่ไหมคะใช่ ค่ะ
นะฝากบอกแม่ด้วยถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่นะถ้าแม่เขาสิ้นลมไปแล้วขอไปเกิดที่ดีมีเสื้อผ้าใส่และมีที่อยู่อาศัยแม่มีความสุขถ้าแม่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตแม่คิดถึง
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะไปแต่ตอนนี้อายุเรามากแล้วใช่ไหมเรานั่งรถทีแล้วแม่ไม่เคยนอนหลับนะแม่ห่วงคนขับรถแม่จะนั่งเลยคุยหิวยังหิวอะไรไหมอะไรต่ออะไรคอยถามคอยห่วงใยอย่างเงี้ยเรากลัว
ค่ะ
มันไกลไงแต่ถ้าใกล้แม่ไป
ทุกวันนี้ยังมีการรับงานเพื่อพบปะแฟน ๆ อยู่ไหมคะ?
รับงานรับงานแล้วว่าบางทีก็สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบไปขอให้สอนร้องฟรี
ค่ะ ค่ะ
แม่ก็สอนให้ฟรี
ค่ะ
อ่าแล้วก็ไปร้อง
อืม ค่ะ งานต่อเดือนเยอะมากไหมคะคุณแม่?
แม่รับงานเลือกเลือกงานไม่ไกลเกินไปงานบุญงานกุศลอะไรแม่ไป
เลือกงาน ค่ะ
จ้ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นงานร้อง หรือว่างานสอนร้องเพลงคะ?
งานร้องงานร้องแต่ถ้าสอนร้องเพลงไปร้องที่บ้าน
อา
เขาเคยมีจ้างให้กินเงินเดือนบอกไม่เอาละเงินเดือนแต่แต่แม่ไม่มีเวลามา
อืมค่ะ
บางทีมาเข้าแอร์นานๆนะแม่อยู่แอร์นานไม่ได้
อา ค่ะ
ใช่ไหมถ้าไปที่บ้านแล้วเวลาเราหนาวเราก็ออกนอกข้างนอกไปนั่ง นั่งนั่งเล่นข้างนอกแล้วเข้าไปอยู่แอร์ข้างในพอหายเย็นแล้วเราก็เข้ามาสอนต่อ
ค่ะ เกณฑ์ในการ
แสดงว่า เกณฑ์การรับงานของคุณแม่อะค่ะว่าเราต้องเป็นงานลักษณะไหนคุณแม่ถึงจะโอเคไปนะ
ก็แม่ตอนนี้รับงานงานบวชงานแต่งงานวันเกิดงานขึ้นบ้านใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานหาเงินเข้าวัดวาอาราม
ค่ะ
หรืองานของแฟนเพลงที่ต้องการให้แม่ไป
แล้วก็จะไม่ไกลเกินไปถูกไหมคะ?
ใช่ไม่ไกลเกินไป
ร เราจะต้องมีข้อแม้ไหมคะว่า สามารถร้องได้แค่บางเพลง
ร้องได้ชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่ง ชั่วโมงเหรอ
สิบกว่าเพลง ที่ไป
อ๋อ ถือว่าร้องได้เยอะมากเลย
ถือว่า
แล้วร้อง
นะคะ
เยอะนะคะ
ได้เยอะมาก
เยอะมาก
ใช่
จ้
ค่ะ แต่ละครั้ง
ที่แม่ไปโชว์
ค่ะ แต่ละครั้งที่จะไปร้อง เราต้องมีการเตรียมตัวเตรียมสุขภาพยังไงบ้างคะคุณแม่?
ก็ก็เนี่ยเหมือนอย่างแม่มาเนี่ย แม่ก็แต่งตัวเองทำผมเองอะไรเองทั้งหมดแต่งตัวเองทั้งหมด
อืม
อืม
แล้วแม่ก็ขึ้นร้อง
ตอนสาว ๆ เราทำยังไง วันนี้เราก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ใช่ยังเป็นอย่างนั้นยังเป็นคนเดิมและเป็นคนติดดินอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
พูดกับแม่ได้ทักกับแม่ได้ขี้เหล้าเมายาทักได้ทั้งนั้นแต่แม่จะห้ามไม่เอานะอย่ากินอย่ากินเหล้าอย่างนี้เนี่ยดูนี่กินเนี่ยเนี่ยนอนเนี่ยเนี่ยไปไหนไม่ถูกแล้วแม่ขอได้ไหมบิณฑบาตได้ไหมเรากินแล้วเกิดครอบครัวลำบากลำบนไหมแล้วจะตายแม่จะสอนจะบอกตลอดเวลา
เราก็ยังเป็นห่วง
ใช่เป็นห่วงเพราะพี่ชายแม่กินเหล้าจนตาย
อ๋อเราก็เลย
พี่ชายคนโตไม่มีเมีย
อืม
ถือเหล้า ที่ปีนี่หนู
อืม
อีกงานหนึ่งที่คุณแม่รับเลย ก็คืองานการกุศล
งานการกุศลงานบุญงานบวชงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่สอนขับร้อง
ที่เหมือนกับรำต่อทำต่อเนื่องมาตลอดเลย ค่ะ
จะเป็นรุ่นลูกรุ่นเด็กรุ่นอะไรไปได้เลย สอนให้ฟรีไม่เอาสตางค์
อืม
แล้วไม่มีไม่มีกฎเกณฑ์
อันนี้เป็น
ค่ะ
ไม่ต้องสอนเป็นคอร์สสอนสามารถให้สามารถให้ร้องและร้องให้แม่ฟังก่อนว่าจะร้องหยอดยังไงหนักเบาอะไรอย่างเงี้ยจะสอนให้หมดอักขระต้องชัดแล้วก็ต้องใส่อารมณ์เพลงไปในนั้นด้วยตีเนื้อเพลงให้แตกว่าเพลงนั้นเขากล่าวถึงอะไร
สิ่งที่เด็ก ๆ ได้รับคือความ
รู้ความสามารถ
ความรู้ความภาคภูมิใจอะไรอย่างงี้ ใช่
ใช่
ความ
ไหมครับ
ใช่เราก็มีความสุขมาเราอยากจะให้เขาอนุรักษ์เขาไว้บรรพบุรุษท่านสร้างอะไรไว้ประเพณีอะไรไว้ขอให้ลูกหลานสืบสานต่อจะได้อยู่กับประเทศชาติไปตลอดชั่วชีวิต
อ๋อ ครับ
ไม่อยากให้สูญหายไปทุกประเภทเนื้อใต้ออกตกมีอะไรล่ะ
อืม
สานต่อไปเลยลูกหลาน
ค่ะ
แล้วลูกทุ่งแท้คุณแม่ก็ยังสืบสานอย่างเต็มที่ให้สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน
ยังสืบสานให้ ใช่ใช่
ไม่ใช่แค่วัยรุ่นอย่างเดียวใช่ไหมคะ?
ไม่ใช่ คนแก่คนเฒ่ามาได้จะเป็นจิตอาสงอาสามาได้เลยสอนให้หมด
ค่ะ
ร้องเพลงอะไรของใคร
ครับ
เอาเนื้อเพลงมาด้วยนะ
อืม
แล้วแล้วเอามาให้แม่บายนะบายแล้วแล้วแม่จะขีดไว้ตรงนี้ตรงนี้เอื้อนจะทำยังไงรูปลักษณะยังไง
อืม
ร้องหายใจยังไง
ค่ะ
หนักเบาอะไร นะ
เวลาการสอนเราต้องใช้พลังงานเยอะไหม
แล้ว
ก็แม่ก็ร้องเลยนะ
คะคุณแม่? ร้องเลยร้องโชว์เลย
ร้องฟังทั้งเพลงเลยบางทีก็ร้องให้เขาอัดใส่ในในในมือถือเลยแล้วก็ไปต่อ
ครับ
อืม
แล้วก็ต่อแล้วเสร็จแล้วฝากส่งมาให้แม่
ครับ
แม่ร้องได้เปล่าคะอ่ะตรงนี้เองยังผิดอยู่นะแล้วแม่ก็ร้องต่อไปให้อีก
อืม
อืม
แม่จะทำให้อีก
แล้วส่วนใหญ่กลุ่มที่มาเรียนเนี่ยครับ
ถ้าพูดถึง
จะเป็นกลุ่มประมาณไหน
จิตพวกจิตอาสาสี่สิบห้าสิบหกสิบ มาหาแม่
อ๋อกลุ่มนั้นเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ยังมีใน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 ทีวีแม่ยังมีอยู่
อ๋อ
ในโทรศัพท์ส่งมา
ครับ
มาลอง รุ่นผู้ใหญ่เนี่ย
อืม แล้วเด็ก
แต่แม่ก็สอนใช่ใช่เด็กก็มี
ๆก็มีไหมครับ มี มีบ้างใช่ไหม?
อะไรปาดนะปาด
อ๋อ
อะไรก็ไปแม่ก็พาไป
ครับ
มาก่อนเขาร้องออกจมูกนะสิ
อา ครับ
แล้วร้องไม่ชัด แล้วเวลาเขาเดินออกมาจากเวทีเนี่ยเขามายกมือไหว้ก็บอกมือสิบนิ้วยกมือไหว้ไม่ได้เลยคนก็นั่งดูเรา เราออกมาแล้วก็ยิ้ม หมดเลย
อื
อ๋อ
อืม
ไม่ให้ยืนทื่อ
อืม คือคนจะยกย่องคุณแม่เป็นบรมครูอีกท่านหนึ่งเลยค่ะในวงการบ้านเรา
แม่ไม่ได้คิดแม่ไม่ได้คิดเป็นอย่างนั้นเลยแม่คิดว่าแม่อยากแม่เป็นศิลปินแล้วอยากถ่ายทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานได้สานกันต่อ
อยากให้ ค่ะ ค่ะเราอยากให้คนรุ่นหลังจดจำเรายังไงบ้างคะคุณแม่อืม
ใช่ใช่ใช่ แต่เราก็สอนเขาแต่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำเราไม่บังคับเขา
อ่า
อยู่ที่ใจเขาแต่ถ้าหากว่าเราไม่บอกเขาเนี่ยเขาก็คิดเอ๊ะนักร้องก็ชัดร้องนึกถึงครูปอชื่นประโยชน์ตอนนั้นแม่ไปเรียนเป็นเปียโนสอนเปียโนด้วยอะไรด้วยเรียนโน้ตเรียนอะไรกับท่านแต่ท่านเสียชีวิตไปแล้วท่านแม่ถึงว่าท่านมีพระคุณร้องเพลงนี้รำลึกถึงท่านนะ
ค่ะ
ครับ
ผู้หญิงก็มีหัวใจเหมือนชายคนรักย่อมมีความหมายเป็นเพื่อนตายให้ความอบอุ่นประตูหัวใจเปิดไว้รอความการุณไม่ใช่รอความทารุณจากคุณหรือใครคนอื่นเอาแค่นี้แล้วกันนะ
อืมค่ะ
ถ้าอยากจะฟังแล้วไปเปิดเอาฟังมีใน YouTube ค่ะ
อืม
เพลงด่วนพิศวาสเพลงนี้ร้องทีไรก็คิดถึงแม่พอแม่มาส่งขึ้นที่รถไฟตาคลีให้ทองมาหนึ่งสลึงทุกวันนี้ก็สร้อยของแม่ที่ยังติดอยู่ที่หูอยู่กับแม่มองแม่แม่บอกว่าถ้าไปอยู่กรุงเทพเองลำบากขายทองมานะลูกนะแม่เลี้ยงเองได้แม่ก็เลยพูดกับแม่แม่จ๋าจำไว้นะถ้าหนูเข้าไปอยู่กรุงเทพถ้าหนูไม่มีบ้านหนูไม่มีที่ดินหนูจะไม่ขอย้อนกลับมาอยู่แพเลยขอสายเอาดาบหน้าแต่ถ้าวันใดหนูมีบ้านมีที่ดินหนูจะมารับพ่อแม่พี่น้องไปอยู่กับหนูจนกว่าหนูจะสิ้นลมหายใจพอฟังเพลงนี้แล้วรถไฟก็ออกออกแม่ก็นั่งยืนพิงอยู่มองแม่จนมองไม่เห็นแม่เลยจึงได้นั่งแล้วก็ลั่งร้องไห้ตั้งแต่ตาคลีถึงกรุงเทพฟังนะคะเพลงนี้เป็นเพลงชีวิตของผ่องศรีค่ะเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหายหัวใจน้องนี้แทบขาดพี่จะลาแล้วน้องแก้วต้องจากนิรา ดังถูกสายไฟ้าฟาดหัวใจน้องจะขาดแล้ว
ขอบคุณค่ะ ยังเพราะเหมือนเดิมของคุณแม่
เสียง